Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีปั๊มไลค์ YouTube ค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าการเพิ่มไลค์ YouTube ก็ยังคงจำเป็นสำหรับในยุคนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ YouTube นะคะ เขามาแรงไม่แผ่วเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่มีใครโค่น YouTube ได้เนาะ แล้วก็การที่เรานะคะ เพิ่มไลค์ YouTube ก็จะทำให้คลิปของเราอะ mass เนาะ แบบดูโด่งดัง คลิปนั้นดูน่าเชื่อถือดู popular แล้วก็บางคนนะคะยังเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ก็คือหมายถึงยังสามารถหารายได้จากการลงคลิปใน YouTube นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าการเพิ่มไลค์ YouTube เนี่ยทำง่ายมากๆเลย เราใช้แค่เพียงลิงก์ YouTube นะคะในการทำ แล้วก็วิธีนี้นะคะไม่ใช้รหัสผ่านเลยค่ะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง account โดนเด้งโดนแบนนะคะ ถูกกฎ YouTube ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปติดตามวิธีทำจากในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มจากนะคะเปิดโปรแกรม ไลน์ ขึ้นมาก่อนค่ะ ไป add เพื่อนกันก่อนนะคะ เข้าไปตรงเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์ ไลน์ at sign ปั๊ม follow นะคะ ใครพิมพ์ไม่เป็นนะคะ ก็ดูทางด้านซ้ายมือเลย อุ้มขึ้นจอไว้ให้ดูแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ไปเริ่มขั้นตอนคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ
และนี่ก็คือเรทไลค์ YouTube นะคะเพื่อนๆ โดยที่ทางร้านนะคะส่งให้เรามาแบบสองแบบเนาะ ก็คือไลค์คนไทยกับไลค์ต่างชาติเนาะ สิ่งที่ต่างกันนะคะไลค์คนไทยก็คือจะเน้นความเนียนเนาะ ส่วนไลค์ต่างชาติเนี่ยก็จะเน้นปริมาณนะคะ วันนี้เนี่ยอุ้มก็จะเลือกเป็นที่ไลค์คนต่างชาตินะคะ โดยที่เลือกที่ หนึ่งพัน ไลค์ค่ะ ราคาก็ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นหลังจากที่เรานะคะเลือกราคาเรียบร้อยเนี่ย แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เราเนาะ ซึ่งเป็นรูปภาพ คิว อาร์ code นะคะ เอาไว้สำหรับจ่ายเงินค่ะ ขั้นตอนก็แค่เซฟรูปภาพนี้ลงเนาะ แล้วก็ไปจ่ายในแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะ หลังจากการโอนเงินนะคะ อุ้มก็จะพาไปสอนวิธีส่งลิงก์วิดีโอ YouTube ให้แอดมินเนาะ ไปดูกันเลยค่ะเข้าไปที่ YouTube นะคะ แล้วกดรูปภาพตัวเองด้านบนขวามือสุด จากนั้นนะคะ กดคำว่า Your Channel ตามลูกศรชี้นะคะ แล้วก็เลือกคลิปมาหนึ่งคลิปค่ะ กดจุดสามจุดค่ะ จากนั้นนะคะ มองหาคำว่าแชร์ กดแชร์ได้เลยค่ะ แล้วกด Copy นะคะ เท่านี้นะคะ ลิงก์ก็จะได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็นำลิงก์ที่ได้เนี่ยมาส่งแอดมินในแชทเนาะโอเคค่ะ ยอดเริ่มศูนย์นะคะ อุ้มจะ refresh หน้าจอแบบ real time นะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดขยับไปที่ เก้าร้อย ไลค์แล้วค่ะเพื่อนๆ ยอดขึ้นไวมากๆเลยนะคะ สุดท้ายนะคะ ยอดขึ้นไปที่ หนึ่งพัน ไลค์ขึ้นครบแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปการสอนปั๊มไลค์ YouTube จากในคลิปจะเห็นว่าจำนวนไลค์ YouTube เพิ่มขึ้นจริงไม่จกตา จากที่จับเวลานะคะในหนึ่งนาที ยอดไลค์ก็ทยอยขึ้นแล้วค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมในการทำงานให้กับเรา ดังนั้นนะคะเพื่อนๆไว้วางใจได้เลย ว่างานที่ได้นะคะมีคุณภาพอย่างแน่นอนเลยค่ะ แล้วถ้าคนไหนเนี่ยมองหาร้านที่เชื่อถือได้ทำแล้วได้ยอดจริง ยอดขึ้นไวนะคะ อุ้มขอแนะนำร้านนี้เลยเขาชื่อว่าร้าน Follow เขาชื่อว่าร้าน Follow ไทยค่ะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ at sign ปั๊ม follow นะคะ รายละเอียดต่างๆ อุ้มจะขึ้นให้ดูตามด้านล่างของจอนี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขายังมีแอดมินเนี่ยคอย support ตลอดเวลาเลยค่ะ หากเพื่อนๆว่างตอนไหนก็คือทักไปได้เลย เพราะว่าร้านนี้นะคะ เปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอาละค่ะในส่วนของวันนี้อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า ในวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ